เดินตามรอยเท้าพ่ออย่างพอเพียง
ก่อนหน้านี้ก็มีความรู้แพทย์แผนไทยมาครับก็เคยเปิดนวดมาก็พอหลังจากที่มีโควิดมันก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็เราก็ดึงตัวเองไปทำเกษตรมั่งเพราะแต่ก่อนเราก็มีประสบการณ์เราก็เดินตามในหลวงรเก้าเราอยากทำเศรษฐกิจพอเพียงคือเกษตรเนี่ยผมว่ามันเป็นพื้นฐานของคนไทยอยู่แล้วการเกษตรเนี่ยมันสามารถที่จะปลูกแล้วก็มีอยู่มีกินได้ผมมองว่าผมแข็งแรงกว่าเมื่อก่อนคือหนึ่งเราทำแบบปลอดสารแล้วเราได้เดินในสวนเป็นการออกกำลังกายทำให้ร่างกายเราแข็งแรงผมภูมิใจนะครับถึงแม้เราเป็นเกษตรกรคนเล็กแต่เราได้ทำอาหารสิ่งที่ดีๆเนี่ยส่งให้ผู้บริโภคได้กินได้ใช้บางทีก็แจกมั่งให้มั่งเนี่ยมันภูมิใจครับที่เราได้สร้างอาหารดีๆให้ผู้บริโภคได้มีสุขภาพที่ดีครับ